อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะหยองเองในช่องโคตรหยองนะผมวันนี้ มาอยู่กับสาวถ้ำตอนเย็นนะแต่ว่าวันนี้แปลกหน่อยคือไม่ได้เติมเองนะครับวันนี้ผมมาอยู่ในยูท ต้องบอกว่ายูทคนดูก็ได้หรือว่าจะบอกว่ายูทคนรู้จักก็ได้นะเพราะคนดูคนนี้ผมรู้จักกับเขามานานแล้วนะครับคุยกันในไลน์แล้วก็ตั้งแต่ผมยังไม่ทำคลิปเนี่ยก็รู้จักกัน มานานแล้วเล่นเกมสล็อตมารู้จักกันผ่านกลุ่มแบบ กลุ่ม Lucky All Time อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุยกันมานานแล้วนะครับก็เลยรู้จักสนิทสนมกันนิดนึงพี่คนนี้เขาเป็นขาใหญ่เลยท่านผู้ชมนะ มาวันนี้เขาบอกว่าปั่นยูทผมลง YouTube ให้ดูหน่อยได้ไหมขอร้องแหละขอร้องแหละอ้าวผมขอมาขนาดนี้ เล่นให้นะครับทุน 15,000นะปกติพี่เขาเล่นเยอะมากนะครับ บอกชื่อได้ไหม ชื่อพี่เอ็มแล้วกันนะครับพี่เอ็มนะครับเอ็มสุรเชษฐ์นะครับผมนี่คือชื่อในไลน์ของเขาแล้วก็ YouTube ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเห็นเขาใน YouTube เลยนะ มาผมเติมมาอย่างนี้ 15,000จะเล่นยังไงก็ได้เขาบอกเสียก็ไม่เป็นไรนะครับอ้าวพูดมาอย่างนี้เสียไม่เป็นไรอย่างนี้ผมจัดเลยนะครับอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าปกติผมไม่ได้รับปั่นนะผมไม่ต้องติดต่อมาขอให้ผมปั่นให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าทุนไม่เยอะจริงนะ <laughs> ถ้าจะให้ผมปั่นขอทุนเยอะๆนะครับถ้าทุน100 200ผมเติมปั่นปกติผมอยู่แล้วนะส่วนตัวผมไม่ได้เติมเยอะไงผมไม่ได้มีเงินเติมเยอะขนาดนี้นะครับแล้วพี่เอ็มเขาเนี่ยติดต่อมาว่าให้ทุนเยอะทุน 15,000เลยผมก็เลยอ่ะรับไปเลยเพราะว่านานๆจะได้ปั่นทุนเยอะขนาดนี้นะครับอ่ะก็ต้องขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะผมแต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะดูต่อไปนะผมต้องบอกเลยว่าเกมสล็อตมันมีได้มีเสียนะผมไม่แนะนำให้ทำตามนะผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมอย่างคลิปนี้ผมปั่นให้พี่เอ็มนะพี่เอ็มเขาบอกผมแล้วอนุญาตให้เล่นแล้วว่าเล่นให้มันหมดเลยถ้าหมดก็หมดไปไม่เป็นไรนะผมถ้าได้ก็คือกำไรนะ ก็ต้องขอบคุณกันอีกครั้งนะผมที่เชื่อใจกันให้มาเล่นให้นะผมก็ปั่นให้แค่นั้นนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบว่าไม่แนะนำให้ทำตามผมไม่แนะนำให้ทำตามนะมา ดูเกมกันนะท่านผู้ชมนะครับ 15,000นะครับก็เป็ดร้อยอ่ะมันต้องเป็นร้อยอ่ะท่านผู้ชม <laughs> มันต้องเป็นร้อยนะตอนนี้ผมเล่นอยู่ 4 โมงเย็นนะครับก็ ตอนแรกผมนั่งเล่นของผมอยู่เว้ยท่านผู้ชมผมเติมทีละ100 200ของผมอยู่แล้วก็ พี่เอ็มเขาก็ทักเข้ามาในไลน์ผมบอกว่าให้มาเล่นที่ไหนผมก็จัดให้นะครับย้ำอีกรอบนะไม่รับนะท่านผู้ชมนะไม่รับปั่นนะครับไม่ต้องทักมาให้ผมทำให้เล่นให้นะเพราะว่าผมกลัวมันเสียแล้วบางคนรับไม่ได้ไงเสียแล้วรับไม่ได้แล้วว่าให้ผมว่าเล่นเสียนะครับเพราะว่าผมพูดเลยว่า โอกาสเสียมันเยอะกว่าได้นะครับเพราะงั้นผมไม่ได้รับปั่นนะครับแต่นี่คือคนรู้จักผมนะผมรู้จักกับเขานะรู้จักกันมานานนะผมรู้จักการผ่านการเล่นอะไรนี่แหละเกมพวกนี้แหละนะครับรู้จักกันมานานแล้วก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจกันนิดนึงนะครับ ทุน 15,000 เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> จัดซะหน่อยวะ ถ้าพี่เอ็มดูคลิปอยู่ก็เปิดตัวหน่อยนะครับใน YouTube เพราะว่าไม่เคยเห็นใน YouTube เลยนะครับเคยเห็นเฉพาะใน LINE ในกลุ่ม Lucky All Time อย่างนี้นะครับไม่เคยอุ้ย ไม่พันเดียวเหรอ หน้าเขียวเมื่อกี้ไม่เคยเห็นใน YouTube เลยนะครับก็เปิดตัวหน่อยเปิดตัวหน่อยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้รู้ได้เห็นว่านี่มีตัวตนจริงๆนะ นะครับ ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกครั้งที่ให้เล่นให้นะครับ ใครมีทุนเยอะๆทุนแสนทักมาได้นะครับเดี๋ยวเล่น <laughs> แต่เล่นเสียไม่ว่ากันนะห้ามว่าเด็ดขาดนะครับผมพูดตลอดนะครับ ทุนน้อยไม่รับนะครับ <laughs> ทุนน้อยไม่รับนะครับ <laughs> มันปั่นยากมันปั่นยากนะครับ โอกาสที่มันจะบวกเนี่ยมันยากนะครับมันยากมาก ก็เลยไม่รับนะครับตัดปัญหาด้วยการไม่รับนะครับ โอ้ ปกตินี่ถ้าเล่นทุนขนาดนี้เนี่ยเล่นกันขนาดไหนท่านผู้ชมมีใครเล่นทุนระดับ เสียสุลต่านคนนี้ไหม มีใครเล่นแบบขาใหญ่คนนี้ไหมแบบทุน 15,000 ทุน 20,000 เงี้ยเล่น bet ร้อยกันใช่ปะ ผมก็มาเลย bet ร้อยเปิด bet 50แล้วก็ bet ร้อย bet นี่อะไรเนาะมันก็น่าจะอยู่ bet ประมาณนี้แหละนะครับ เลยดีว่ะยังไม่หลุด5ยังไม่หลุด 15,000 นะรู้สึกเล่นยุทธคนอื่นแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะเอาจริงรู้สึกตื่นเต้นกว่าเล่นยุทธตัวเองอีก มันรู้สึกแบบเราอยากจะเล่นให้มันได้เพื่อที่จะให้คนอื่นอะ แทนที่มันจะแบบเสียก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่เงินกูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันกลับเป็นว่ามันกดดันมากกว่าเดิมอีกนะครับ โอ้ ขอ free game หน่อยนะ 15,000มันต้องได้เล่นบ้างหรอวะ เอ้ยหน้าทองมาขึ้นมาคืนมา 15,000ไม่ต้องลงไปขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องลง นะ ขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องลงขอร้อง ใครเข้ามารับชมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม free game ไป free game ไป จัดให้หน่อยเว้ย มาแล้วว่ะท่านผู้ชม เชี่ยไม่ได้เล่น bet ร้อยมานานมาก free game bet ร้อยครับ เคเปิดมาก่อนเลยมา ชามาดิ เอาหน่อยวะ เขียวอ่ะ มาดิคืนมา 15,000แล้วจังหวะนี้เลข7หมุนครับมามึง เคไปหน้าชมพูลงไปสวยๆไป900โอ้โห bet ร้อย bet ร้อยนะโว้ยมาดิ 2,000อยู่วะ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ได้อยู่ อะไรก็ได้สักตัวเคไปเคไปมาดิ 20,000แล้วมาบวกมา 5,000 แล้วครับ สวย เอาจริงทุนเยอะเล่นง่ายนะผมว่าเนี่ยทุนเยอะมันเล่นง่ายนะเนี่ย ทุนเยอะมันทุนหนามันเล่นง่ายอ่ะ อุ้ยหน้าทองอุ้ย โอ้ยแล้วเคต่อเจด้วยเอาว่ะ 29,000 ว่ะเอา ฟรีนี่ฟรี เท่าไหร่วะ กำไร 14,000 อ่ะ 15,000 แล้วเนี่ยครึ่งเท่าตัวแล้ว โอ้โหมาไวมาก เบ็ด100ครับแต่ก็ไรเนี่ยหมื่นอะไร 15,000 ท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวหยุดก่อนผมขอถามพี่เขาก่อนนะว่าเล่นต่อไหม แป๊บหนึ่งนะครับนี่หยุดโอ้ต่อไปมาก <laughs> ถ่ายรูปแป๊บ ก็คือโอ้เดี๋ยวถ้าเขาตอบว่าเล่นต่อได้ผมจะเล่นนะครับ คือมันมาอุ้ยมันไวมากเลยนะแค่ 6-7 นาทีเอง7 นาที อ่ะ โอเค โอเครู้เรื่อง ไป เล่นต่อได้นะครับมา <laughs> ได้เราอนุญาตแล้วไปขอเบ็ด200ต่อเลยเนาะเบ็ด200ต่อเลย นะครับมาทั้ง 29,000 เหี้ย พี่เขารวยมาจากไหนวะเนี่ย ไป30หมุนก่อนเบาๆ นะครับโอ้โหไม่แค่นี้ก็สุดแล้วนะเอาจริงคือถ้าเทียบกับเราเล่นทุน100ทุน150ใช่ไหมมันก็เหมือนเราได้แค่300แหละนะครับใช่ไหมมันก็เหมือนแบบเราเล่นทุน150ได้300แต่นี่มันเป็นเงิน 15,000 เปลี่ยนเป็น 30,000 คือมัน จำนวนเงินมันเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเทียบจำนวนเท่าตัวเนี่ยมันก็แค่1เท่าตัวเท่าเหมือนกับ150ไป300หรือ100ไป200แค่นั้นเองแต่ว่า พอมองไปที่จำนวนเงินอะ พอทุนมันเยอะครับมันก็เลยดูเหมือนได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันไปแค่1เท่านะ แต่มันดูได้เยอะมากนะครับมัน 15,000 เลยนะท่านผู้ชมนี่แหละก็คือทุนเยอะมันดูจะเล่นง่ายหน่อยแต่ คือแต่แค่เท่า2เท่ามันก็ดูเยอะแล้วนะครับทุนเยอะนั่นแหละมันก็เลยแบบคนมีทุนมันก็เลยดูแบบทำไมเขาได้กันเยอะจัง นะครับเพราะเขาเล่นแค่แบบ ได้เท่าตัวเขาก็ถอนได้แล้วเพราะมันเยอะมากๆแล้วนะครับถ้าเทียบกับเราเล่นทุน100 200เนี่ยผมมาอย่าง100ผมไป200ผมก็ไม่ถอนนะผมดันจะเอา 1,000 อ่ะ ถูกปะล่ะมันก็เลยดูเล่นนานดูถ้าไม่ถึง 1,000 มันก็เลยดูน้อยว่ะดูน้อยว่ะแต่จริงๆมันเยอะนะครับ มันเทียบจำนวนเท่ามันก็เท่ากันนะอ่ะ หมดอีกแล้ว ว้าวสุดว่ะ นะผมจะเล่นอีก 8,000 แล้วกันนะครับถ้า20 นาทีผมหลุด 20,000 ลงไปผมจะพอนะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินผมด้วยนะครับก็ไม่อยากจะเล่นให้มันหมดแหละนะครับก็เราก็จะมีแบบ มีจรรยาบรรณนิดนึง <laughs> มีความแบบ มัน <laughs> ไม่ใช่ตังเราเดี๋ยวไปใช้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตคืนพี่เอ็มเลยแล้วกันถ้ามันหลุด 20,000 นะครับ นี่ผมพูดชื่อจริงพี่เลยนะเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> พี่ขออนุญาตแล้วกันพี่ขออนุญาตได้พูดก็พูดเถอะ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะนะครับ โอ้โหแม่งจะเอาลงแล้วว่ะ เอ้ยขึ้นไปโอ้โห comeback คือแม่งเข้าแค่ดอกสองดอกคือจำนวนเงินเยอะมากดูดิ คือเข้าแค่แบบ 4,000 น่ะผู้ชม นี่แม่งผมเล่นทั้งอาทิตย์นะเว้ยผมยังไม่ได้กำไรเป็นหมื่นขนาดนี้นะเว้ย แม่งทุนน้อยต้องแบบ ทุนน้อยต้องลำบากใจนิดนึงว่ะอยากมีทุนเยอะอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่คงถ้ามีเยอะจริงขนาดนี้คงไม่เอามาเล่นละ <laughs> กลัวเสียว่ะเล่นทุนน้อยแหละสบายใจละ ไม่เอามาเล่นแน่ๆอ่ะถ้าเอาทุนผมมีทุนเยอะขนาดนี้ผมไม่เอามาเล่นอ่ะผมเล่นทุนร้อยเหมือนเดิมนะครับ เชื่อคือถ้าเสียมันก็เสียเยอะมันก็น่าจะเสียดายอยู่นะแต่ว่า สำหรับคนที่เขาเล่นทุนเยอะเขามีไงเขามีจนเหลือแล้วเขาแบบ เขาคงไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกเนาะคิดว่างั้นนะครับ แต่ผมนี่แบบโอ้โหแค่1,000 2,000ผมก็เสียดายละ ผมไม่กล้าจัดขนาดนี้แน่ๆก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับที่ส่งรหัสเข้ามาส่งยูทเข้ามาให้เล่น ทุนเยอะๆแบบนี้นะครับผมโดยส่วนตัวคงนานครับกว่าจะได้เติมเล่นแบบนี้แต่ก่อนก็เล่นแหละแต่เล่นบ้างเดือนละครั้งสองครั้งทุนเยอะขนาดนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ก็คงคิดว่าไม่แทบจะไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วถ้าไม่ส่งยูทเข้ามาให้เล่นต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณพี่มากๆเลย ส่วนทุนน้อยผมไม่ได้รับนะครับอุ้ยหน้าทองอุ้ย โอ้โห เยอะโคตรสวยหน้าทองบวกหน้าชมพู โคตรเอามาดิหน้ามันแตกดีเกิน สุดยอดเลยว่ะพี่ชาย อย่าลืมเลี้ยงชาบูผมด้วยแล้วกัน <laughs> โคตรโหดอ่ะ กูกลับไปเล่นยูทกูแตกแบบนี้ไปเนี่ย คือวันนี้ผมเสียนะเอ้ย โอ้โหผมว่าจะกดหยุดพอแล้วอ่ะผมว่าจะหยุดที่ 33,000 เอ้าเข้าฟรีเกมเฉยเลย เมื่อกี้มัน200สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะหมดแล้วอ่ะผมว่าจะพอแล้ว เอ้า มาดิวะฟรีเกม bet 200ว่ะ ไอ้เหี้ย bet 100ก็ได้เล่น bet 200ก็ได้เล่นอะไรมันจะยูเทพขนาดนี้วะเนี่ย พี่ ถามจริงปกติเล่นนี่ได้ตลอดเลยไหมเนี่ย ถ้าดูอยู่คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยว่าได้ตลอดเลยเหรอ ยุทธแม่งสุดว่ะ ไอดีพี่แม่งโหดว่ะ หรือปกติเสียมาตลอดเพิ่งมาได้ตอนนี้ โอ้โห 40,000 ไหมท่านผู้ชมว่าถึง 40,000 ไหม อุ้ย30,000ว่ะ ไม่ถึงแน่เลยว่ะ เออ อุ้ย 2,000 อีก 1,400 อีก 1,400 เคไป ไม่ถึงแน่เลยว่ะ โอ้โหไม่ถึงว่ะจอเฉยๆครับท่านผู้ชมโอ้โหเสียดาย 40,000 ว่ะ ได้ 5,000 แตกนอกก็ 5,000 ฟรีเกม 100 ได้เยอะกว่า ผมหมุน 700 นี้แล้วกัน 300 ละ เอาไปก่อน หมดละ เอาเข้าอีก โอ้โหแม่งคือดีมากเลยนะ ตอนนี้เรา ยุคนี้มีกำไรอยู่ที่ 23,000 นะท่านผู้ชม 23,000 นะเว้ย 23,000 นี่ผมเล่นได้ทั้งเดือนนะเผลอๆได้2 เดือนเลยนะ <laughs> โคตรโคตรโหด เงินเดือนผม 15,000 นะนี่เล่นสล็อตวันเดียวได้ 20,000 หรอ โอ้พี่จะโอ้โหแม่งเอ้ยอยากมีทุนเยอะขนาดนี้เนาะ ก็ต้องเข้าใจแหละเติมเยอะนะครับส่วนเบื้องหลังที่ผมไม่ได้เล่นให้พี่แกเนี่ยไม่รู้ว่าเสียไปเยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ว่ากันไปตามนั้นแหละครับอ่ะอันนี้ก็ไม่หมดสักทีเอา ไอ้เหี้ยปัดเศษนะเนี่ยนี่ปัดเศษอยู่นะเนี่ยยังหมุนอยู่เลย ยังเข้าอยู่เลยโอ้โหอะไรบ้าบอขนาดนั้นเอ้า เชี่ย ผมเกิดเลยว่ะพี่ผมขอเล่นต่อ <laughs> ผมขอเล่นต่ออีก1,000แล้วกัน รั่วจะรั่วว่ะวันนี้คลิปนี้ผมรั่วมากเลยว่ะ ผมเจอเงินเยอะแล้วผมตื่นเต้น โอ้โหหมดว่ะอ่ะ 37,000ก็ได้เนาะ 37,000แล้วกันนะครับ กำไร 22,000ถือว่าเยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่เอ้ย ยังนี่ขนาดปัดเศษนะยังจะเข้าให้ จะดวงดีเป็นไหนวันเนี้ยดวงดีกับยุทธตัวเองบ้างเหอะ เอา ใจเย็นเดี๋ยวก็หมดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยังจะเข้าได้อีกนะ <laughs> โอ้ยชอบใจจริงว่ะ ชอบใจยุทธนี้จริงโอ้โหดูดิ นี่คือจะกดให้เสียนะแต่ยังจะได้อีกนะ สักทีเถอะ <laughs> โอ้โห